ไปกันครับ
สวัสดีครับ ผม anuchaซื้อขายรถหรูนะครับ วันนี้เรายังอยู่ที่เบนซ์บิยอนนะครับ วันนี้มาถ่ายวิดีโอให้พี่ยานะครับ เซลล์ของที่ร้านนะครับ
เราไปดูบรรยากาศ รอบเต็นท์ยามบ่ายครับ
รถที่เต็นท์ไม่ค่อยเยอะนะครับ ช่วงนี้ได้ข่าวว่าขายยากครับผม ไฟแนนซ์ผ่านยากด้วยครับ
เปิดขายทุกวันนะครับ ตอนนี้ก็มีรับซื้อนะครับรับซื้อรถ เบนซ์ บี เอ็ม นะครับส่งมาเช็คราคาได้ครับ ถึงแม้จะขายยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็รับนะครับ บรรยากาศประมาณนี้นะครับ
รับปี สิบห้า ขึ้นไปส่งมาที่ผมได้เลยนะครับ
ตอนนี้ก็มี พานาเมล่านะครับ ได้มีอยู่สองคันนะครับ เดี๋ยวคันนี้จะถ่ายคันนี้ให้ดูนะครับ ถ่าย บี เอ็ม Cabriolet นะครับ เปิดประทุนนะฮะ รอบๆประมาณนี้นะครับ เข้าไปด้านในกันครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอส แอล ซี Volkswagen เดี๋ยวพามาถ่ายรีวิวคันนี้ คันนี้ ล้อ บี บี เอส ด้วยครับ บี บี เอส แท้ครับ นี่สายซิ่งไม่ควรพลาด ได้ลิ้นหน้าด้วยคาร์บอนครับ นะเอาข้าวไปก่อนนะครับแต่ฝุ่นเยอะนิดนึง คันนี้ สี่สามศูนย์ ไอ ครับผม ตัว เปิดประทุนได้นะครับนี่เปิดหลังคาได้ครับ ตัว Cabriolet นะครับ แต่พิเศษตรงที่ได้ชุดแต่งคาร์บอนนะครับ ท่อด้วยครับ คร่าวๆนะครับคร่าวๆประมาณนี้ครับ บรรยากาศประมาณนี้นะครับ
ขออภัยด้วยนะครับ สี่สามศูนย์ ไอ ถ่ายให้ดูไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้นะครับ ผมจะถ่ายให้ดูใหม่นะครับ
ครับเจิม
สวัสดีครับ
ทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
สองปีแล้วครับ
โอ้ไวเนอะ ไวมากเลย
ทำมานานแล้วนะครับ
เออ เออทำงานแล้วไงล่ะไอ้นะเนี่ยมันจะตามเจิมไปเห็นไหมมันมันล็อกหน้าพี่เจิมนะครับพี่เจิมก็เป็นพนักงานของเราที่เบนซ์บียอนนะครับ
ใช้แบตเตอรี่เลย
แบตเตอรี่ ส่วนผมก็มีหน้าที่ทำการตลาดให้เบนซ์บียอนนะครับ มาดูกันนะครับวันนี้ โปรเจกต์แรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ครับ และสัมภาษณ์พี่ยาด้วยนะครับวันนี้นะครับ เซลล์ของเรานะครับ มานี้นะครับบรรยากาศที่เต็นท์นะครับ รถเบนซ์หลักแสนก็มีนะครับ ซี สองร้อย มีสองคันเลย เทากับดำ
ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาเบนซ์นะครับผมที่นี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับทักหาผมได้เลยนะครับ
บรรยากาศรอบนอกก็มีประมาณนี้นะครับ
หรือท่านใดอยากจะขายรถของท่านเองนะครับส่งรูปรถของท่านมาเช็คราคาได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะครับสุดท้ายนี้ anuchaซื้อขายรถหรู ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ